สู่ รถตู้จอดขวางรถกูสู่ รถกูคันนี้ สู่กูต้องเข็นรถตู้ เข็นรถตู้อะแก สวัสดี say hi วันนี้มีงานที่สวนสยามหน้าสวนสยาม ฉะนั้นเราจะไปทำงานตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองแล้ว เราต้องแต่งหน้าก่อนอาบน้ำเสร็จแล้วนะอาบแล้วนะไม่ใช่ไม่อาบแต่งหน้าก่อน เริ่มจากบำรุงปากก่อนปากแห้งปากแห้งไม่ไหวอุ้ยช่วงนี้หิวน้ำหิวน้ำบ่อยมากบำรุงปากด้วยอะไรวาสลีนลิปมงลิปมันอะไรก่อนเอาไม่อยู่จ้ะวาสลีนเท่านั้น ในห้องนอนมีที่นั่งนะมีพัดลมแต่ว่ามันไม่ได้แสงธรรมชาติเรามานั่งหลังบ้านแสงธรรมชาติเพราะว่าเคยและนั่งแต่งในห้องนอนออกจากบ้านไปมึง <laughs> มันไม่ได้นะเราก็จะมาบำรุงผิวหน้าก่อนเป็นเซรั่มก่อน แอบเห็นแบรนด์แล้วเนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะซื้อเองทั้งนั้นใช้เป็นซองเพราะอะไรประหยัดอ่ะนี่ก็บำรุงนิดนึงถึงแม้ว่าหน้าตาจะงันแหละแต่ก็บำรุงมันหน่อยวันนี้จะพาทุกคนไปทัวร์นะพัณณ์ชิตา พาม่วนแล้วก็มีตอนพาไปทัวร์ทิพย์ทัวร์แดนตุกเฮ็ดบาปเฮ็ดไปทัวร์ทิพย์ทัวร์แดน <laughs> อุ้ยแหกเดี๋ยวนะ ต้องคาบี้คาบี้คาบี้อะไรขยี้ไปก่อนคาบี้คืออะไรโอ้ยเหนื่อยกับตัวเองมากนะไม่ต้องแปลกใจเนอะทุกคนบางทีด่าตัวเองป่ะทะเลาะกับแม่ซื้อเรามีแม่ซื้อหลายหลายตนติดตามเราอยู่เพราะว่าแม่ซื้อเก่าลาออกหมดแล้วปวดหัวแม่ซื้อบอกกูดูแลไม่ไหวแล้วกูไปแล้วแล้วก็รับสมัครแม่ซื้อใหม่มาเรื่อยเราก็ทะเลาะกันไปเรื่อยๆใครแต่งไงไม่รู้แต่เราแต่งอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้ถูกหลักอะไรหรอกแต่ว่าเอาสะดวกตัวเอง รูดไปเลยปืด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 ทาตรงไหนก็ทาไม่มีการมีงานทำกันเหรอ นั่งดูเขาแต่งหน้า หยอกเลยกรรมกร <laughs> หยอกเล่น เบนไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองทาทาไปรวดเดี๋ยวก็เนียนเองถูถูไป เหมือนเอาฝอยขัดหม้อขัดหน้า โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเดินเตรียมตัวเดินทางกันดีกว่าไปทุกคนเดินทาง ฉันจะให้ดู นี่คือสภาพศิลปินไปทำงานร้องเพลงนะ เราออกกันตั้งแต่บ่ายสามไม่ใช่อะไร ไปหาที่จอดรถ ไม่มีที่จอดรถนะ ถ้าเธอไปช้าคืออดบอกเลย ดีนะมีแค่2ชั้นเอ้ยไม่งั้นนะว่าแต่จอดรถไว้ไหนนะเธอ ฉันจะบอกว่าที่ฉันจอดรถไว้อะฉันต้องเข็นอีกเลย <laughs> คอนเทนต์เลยกูเชื่อเลย สู่ รถตู้จอดขวางรถกูสู่ รถกูคันนี้ สู่กูต้องเข็นรถตู้ เอาละชีวิต มันคือรสชาติของชีวิต เดี๋ยวเอาของเก็บในรถก่อน เราก็จะไปสตาร์ทรถก่อน เป็นการวอร์มรถ จ้ะ สตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์ป้าป้าฉันต้องเข็นรถอะแก รถตู้อะแก เข็นรถตู้อะแก หนึ่ง เย้ เราคือผู้แข็งแกร่งแต่รถ ไหลไม่หยุดเลยนะ ได้แล้ว
ผมมาใส่เสื้อ เอาให้สุดเอาให้สุดไป